โอเคก็กล okay, ้าสวัสด <Yes. S 1> ีท่านผู้ชมวันนี้พี่เล่นเกมพร้อมดูตีวันนี้พี่จะมาหนึ่งเดือนกับยิ้มยั่วยิ้มพี่จิตเพื่อนยั่วสุดไม่เลยแต่ไม่ว่าจะนั่งนอนยังไงนานๆแล้วเอาฟังคลิปเสียงมันแป๊บแป๊บเออแล้วก็ไม่ได้ถูกตีมือมาแปคตนึงเลยคือแม่เขาบอกมาปุ๊บมันจะโดนหนึ่งไปเลยประมาณนั้นอ่ะ เด so ี๋ยวนี้ผมก็กลับมาเล่นคอพดิวตี้แล้วมันคงจะอยากท้าหนึ่งเพราะมันก็คิดติดกระโปรงคนนี่ยครับทุกคนแล้วจากนั้นมันก็ฝึกฝนไต่เต้าตัวเองมาเรื่อยๆเพราะจะดึงหนึ่งกับผมมันอันี้อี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 ดาตัวเล็กแล้วเกรงยั้นก็ผมจะรอให้เขาเชิญมานะทุกคนรอไปก่อนรอไปก่อนบอกเลยผมจะเอาปะชก้ายัดหน้ามันตอนแรกตอนแรกตอนนี้ผมดึงหนึ่งกับมันใช่ไหมผมอ่ะนั่งอยู่บนรถแล้ว ไบ้ตล,ลาดแล้วมันใต้ใจใหญ่เลยมีมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนเอาไอ้สัตว์กบเริ่มเลยเอ้ยจะพอไหมเนี่ยเกเดวมพอเออแอบก่อนแล้วกันกูให้อาหารปลาภาพอยู่แั๊บนึง นนึงทุกคนเคแอบก่อนแป๊บนึงผมขอให้แอนถ่ายภาพ่อโอเคเดี๋ยวให้อีกอ่างนึงมีเวลาทั้งหมด ก้านาทีสามสิบวิตัดจริงสิบนาทีมันคงจะไม่เข้ามาหรอกอเดี๋ยวแป๊บนึงขอขอหันหน้ามาก่อนมาเตรียมไว้เลยมันคนจะบุกมาอยู่หรอมั้งเชี๋ย ก็ผมขอเงียบเพราะผมขอจริงจังนิดนึงนะทุกคนมาขอเงียบเลย 哦。Uh huh. 有点偷哭，没去跟谁买。 แค่ผมไปมันคืออะไงล่ะตอนแรกผมก็นำนะตอนกลางๆมันเริ่มนำพอตอนท้ายๆผมก็นำนี่ไงนี่ไงอ่ะมาฟังกันผมก็ตายยังไงเองครั้งหนึ่งก็พออีกสักตาปะลาดเล่นได้อีกยาวครับเล่นอีกไหมอีกสักสองตานั่นหมันพูดไหมโอ้มันกดเกรึ ใช้ไปกอกน้ำเขามีแต่แม่กอกน้ำอันนี้พี่ใช้ไปกอกน้ำโหเวียนละคลิปหาย <c oughs> เปียกหมดเลย <c oughs> มาเล่นสมัยนะี้คลิปหายเลยนะ เ,ะะเช็ดหน้าจอโทรศัพท์ก่เนาะมันไม่เล่นหรอวะ <o> เอา้า เห็นกูไหมเนะี่ยเฮ้ยเอ็งเห็นเราไหมเพื่อนอข้าไปแล้วุดแล้วนะ ถามมันดิเค okay, ทุกคนมาใหม่เอามันไม่เล่นเหรอนะเนี่ยแล้วว่ามึงเล่นได้ยาวๆเมื่อกี้มีปัญหาไอ้น้องไหนอยากลองกระโดดสักดิดขาวปิ้งซิงซิงโอ้ยมีดเมิดีด้เพน้อย อืมโอ้โหกดทียิงมาสาักไล่เลดก่อนทำยังไงอู้ออหูออกสไนต์อัหัวมันดีกว่าวมาสไนต์มือที่ดีใช่ไหมอืมอืมฝึกฝึกฝึกยิงฝึกยิงเป้านิ่งฝึกยิงเป้านิ่งยิงเป้านิง่ง แปลกๆใหม่ๆอยู่ไหนสรุปมันแพ้ผมแน่นอนอ้ฉอนแพ้ี๋ยวเด๋ยวน มันมันเล่นแล้วมันเล่นแล้วมันเล่นผมแล้วมันเล่นผมแล้วออกมาดิโอว่ามันเล่นผมแล้วไหนะ <unter st utter> วะเฮ้ย <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นผมแล้วทุกคนมันเล่นผมแล้วมันเล่นผมแล้วไไไม่้ะปอว เป mm. ็นโอเคก็อาเป็นัว้ว่าอยากจะเอเฉดหัวเดหัวเฉยดหัวแล้วเมื่อกี้ เฮ้ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะนะผมกำลังลองยิงส่วนของปืนอยู่นะว่ามันติดคนไหมเอออันนี้ติดว่ะโอเคถือว่าแต่ยังไม่ต้องติดรายละเอียดโอเ,เอาหายไปแล้วโอ้กันเรียบร้อยชนะแลวตายที่สองอ อืมยิงปืนแล้วตายคิดดูคงจะจาดเรียบร้อยก็ปี่ยาลิวิจิตฝ่ายแพ้ทีที่เจ็ดสอสูน